สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน พบกันอีกครั้งกับช่อง Jsport Soccer วันนี้ผมก็มีข่าวกีฬาที่น่าสนใจมารายงานให้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ จู๊ด เบลล์เปิดใจ ทีมชาติไทยไล่ถลุงศรีลังกาศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือก ควันหลงของทีมชาติไทยหลังบุกไปชนะทีมชาติศรีลังกา 4-0 ในศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกรอบ 3 นัดที่ 5 กลุ่ม D ทำให้แอนโธนี ฮัดสันกุนซือคนใหม่ประเดิมคุมทีม 2 นัดแรกด้วยการเก็บชัยชนะทั้งหมด โดยไทยได้ประตูในนาทีที่ 7 จากธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร ยิงไกลด้วยขวาจากนอกกรอบเกือบ 25 หลา บอลพุ่งเข้าไปอย่างสวยงามให้ทีมชาติไทยขึ้นนำก่อน 1-0 นาทีที่ 60 ไทยส่ง 2 นักเตะเกมรุกลงสนามได้แก่จู๊ด เบลล์และสุภโชคสารชาติ ซึ่งการปรับเกมได้ผลทันที นาทีที่ 65 จู๊ด เบลล์มาหม่งจากลูกที่สุภโชคสารชาติเปิดมาให้เข้าไป ไทยนำ2-0 และถือเป็นประตูแรกในทีมชาติไทยของแนวรุกลูกครึ่งไทยอังกฤษ นาทีที่ 77 นิโคลัส มิเกลสันเปิดด้วยซ้ายไปที่เสา 2 ให้พรรษาเหมวิบูลย์หม่งเข้าไปไทยนำห่าง 3-0 ก่อนที่นาที 90 จู๊ด เบลล์ยิงด้วยขวาที่เสา 2 เป็นประตูปิดท้ายให้ทีมชาติไทยชนะไป 4-0 หลังจบเกมจู๊ด เบลล์ดาวยิงลูกครึ่งไทยอังกฤษวัย 21 ปี เผยความปลื้มใจหลังซัด 2 ประตูแรกในนามทีมชาติ จู๊ด เบลล์เผยว่าอย่างแรกเลยคือรู้สึกภูมิใจที่ได้มารับใช้ทีมชาติไทยครั้งนี้ทั้ง 2 เกม เพื่อนร่วมทีม เฮดโค้ชและทีมงานสตาฟช่วยสร้างความมั่นใจให้กับผม อีกอย่างคือเกมที่ 2 ในแคมป์นี้จบด้วยเราชนะ 4-0 และผมทำประตูได้ด้วย ก็รู้สึกดีใจมากที่ได้เข้ามาช่วยทีมชาติไทยในแคมป์ครั้งนี้ ในเกมแรกภาพรวมของตัวเองก็ถือว่าทำได้ดีมากและสร้างโอกาสได้จุดโทษ อาจจะยิงพลาดไปแต่โดยรวมก็ถือว่ายังดีอยู่ และผมก็ไม่ได้เอาความผิดพลาดตรงนี้มาใส่ใจกับการลงเล่นในเกมที่ 2 ส่วนเกมที่ 2 ผมแฮปปี้มาก ทั้งผลการแข่งขันที่ออกมาดี เพื่อนร่วมทีมก็ช่วยตอบสนองและช่วยยกระดับการเล่นของผมขึ้นมาได้ดีขึ้น การเก็บชัยชนะได้ทำให้ผมแฮปปี้มาก ต้องขอขอบคุณมาดามแป้ง นวลพรรณ ล่ำซำรวมถึงแอนโทนี ฮัดสันที่มอบโอกาสครั้งนี้ให้ผมได้มารับใช้ชาติในฐานะนักฟุตบอลทีมชาติไทย ตัวผมเองก็ได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่และทุกคนในครอบครัวมาตลอดในเรื่องนี้ผมก็พยายามติดตามฟุตบอลไทยมาโดยตลอด และสุดท้ายสิ่งที่ผมคาดหวังไว้ก็กลายเป็นจริงแฟนบอลชาวไทยก็ให้การสนับสนุนผมเป็นอย่างดีมากก็ต้องขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งที่คอย support ตัวผมให้ได้โชว์ผลงานและได้ติดทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกขอขอบคุณมากจริงๆครับ สำหรับเกมการแข่งขันนัดสุดท้ายทีมชาติไทยจะกลับมาเล่นในบ้านเกมทิ้งทวนของกลุ่มพบเติร์กเมนิสถานเพื่อชิงโอกาสเข้ารอบสุดท้ายในวันที่ 31 มีนาคม 2569 ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ